ทักค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะก็คือวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาอันบ็อกซิ่งอัลบั้มของ g o e 7กันค่ะก็เราอ่ะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆก็อยากจะมาแกะให้ทุกคนดูว่าข้างในอัลบั้มมีอะไรบ้างก็ไปติดตามกันเลยค่ะนี่คือกล่องของดุัที่เราสั่งมาซึ่งมันใหญ่มากเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ว้าว,วนี่นะคะนี่คือบอัมที่เราสั่งมาเจ็ดอัลบั้มอันนี้จะเป็นการ์ดการ์ดพิเศษค่ะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยดูอันนี้จะเป็นกร,กร,ร,กนรนนะปุนกน้ำของแถมนะคะก็จะมีกระเป๋าผ้า เราบัมพอได้บอกไหมเนี่ยว่ามันเป็นของใครอัลบัมอัลบัมขนบไมเนี่ยเฮ้ยอัลบัมอัลบัมอ๋อไอ้ทุกคนมีตัวนี้โพสต์อิน่ารักแก่กับหัวอเอเต็มไปหมดเลยวทุกคน ก่อนที่เราจะมาแกะบัมกันนะคะเราขอมาแกะการ์ดพิเศษที่สั่งมาจากเว็บก่อนนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นการ์ดพลลลยจากบัมเคทาค่ะอันนี้จะเป็นแบมแบมอันนี้ก็จะเป็นนาค่ะแล้วก็จะเป็นยุยมแล้วก็จะเป็นยังแก่นี่คือแจ้มแล้วก็แจ้สันนะคะแล้วก็สุดทยยิ่ยองคือแบบดีมากแก่ดี ดีก็ต่อไปไปแกะบ้อมเลยนะคะว่าจะมีอะไรกันบ้างไปกันเลยนี่ค่ะทุกคนวัสดุมันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะกล่องภายในกล่องก็ปิ๊งหลมาคือหน้าปกพีแดักสันนะคะเป็นซีดีโปสเตอร์รวม อันนี้เป็นโปสเตอร์รวมทุกคนเลยต่อไปก็จะเป็นโปสเตอร์แยกคิดว่ามันเป็นโปสเตอร์แยกนี่รอรอเหมือนกันทุกคนรอนี่จะเป็นลายลิกบุ๊กนะคะลายลิกบุ๊กจะอ่าตามกับหน้าปกเลยลายลิกบุ๊กข้างในก็จะเป็นรูปที่จากซับนี่ก็นี่ค่ะข้างหลังก็จะเป็นพวกชื่อเพลง ลายลิุกไปแล้วนะต่บไปก็จะเป็นนี่สแตนดี้อันนี้จะเป็นของพี่แดกสันนะคะก็คือลายลิกบุกกับสแตนดี้แบบนี้นะคะก็จะเป็นไปตามปกเหมือนกันค่ะอันนี้จะเป็นหน้าปกแบมนะคะลายลิกของแบมรออีกแล้วคุณมูรีนี่ค่ะสแตนดี้ของแบมนะคะ ยองแจนะคะโค้ดของยองแจเป็นไลลิกของยองแจเดวนี้กล้องอะแล้วก็จะเป็นอ่ามินิสแตนดี้ของยองแจนะคะโอ้น่ารักมากเลยค่ะทุกคนว้าวสุดยอดทุกคนไลลิกบุ๊กของจินยองนะคะน,นี่นี่นี่สเตนดี้ของจินยองอู้ นี่ว้วาวล่อหนะจ๊าก็าเป็นไลลิกบุ๊กของพี่มารติ้งว,ว้าวเจ๋งม,มากว,าว้าวชัดแทบไลลิกของลูกยองโอ้โห้องลุกนั่นเองนะคะ โอหล่อมากหล่อมหล่อค่ะคุณขอหล่อมากค่ะ 2> <ś> 2> อ๋อไลน์ <ś 2> ลิลบุกนะคนะไป <ś 2> ตัวนี้นเฮ้ยมอหมกันไปปะวะสแตนดี้ของแจบองมองหอมากเลยอ่ะอ่ะต,ต่อไปเราจะมาลุ้นมาลุ้นการ์ดกันนะคะว่าเราได้ไข่บ้างแรกของเรานะคะจะได้ไข่หนึ่งสองมเบ้มแบ้มสองคนปิงยุกยอ เอะมาคู่กันเลยหนึ่งองสินยองยุกยมยุบยมสามสิบเอ็ดแข่งเจ้าขอกันทุกคนพละลอยเราได้ตามนี้นะคะน้องแดมสองยุกยมสองแล้วก็พี่มาร์คหนึ่งจินยองหนึ่งแล้วก็พี่จจบอมหนึ่งนะคะมาค่ะทุกคน เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้การ์ดเป็นเมมเบอร์หน้าตาแบบไหนนะคะน้องยองแจก็จะอุ้งเอ้ยมาลับมาค่ะหนึ่งสองซ้ำปิ้งโอ้โหคนรอหนึ่งสองซ้ำปิ้งโอ้ยหนึ่งสองซ้ำปิ้ง,งอ่ะเบียร์อนคุณแม่ ซ้มป <3, S 2> ิงเฮ้ซมสอง้ชิงเ้ยมีนีค่ะหมหยุดยอมก่อนแล้วรได้ค่ะอุ๊ยน,น้องน้ <3. S 2> ยองแจม,มาเยอะมากทุกคนแล้วมันจะซ้ำไหมหราดูนะคะหนึ่งสองซ้มปิ้งหนึสองซมปิงเอ้ย่งสองนิวนะคะทุกคนมารอลุ้นกันว่า เราจะได้ซ้ำไหมเราจะเริ่มเปิดจากซ้ายมือก่อนนะคะทุกคนหนึ่งสองซ้ปิ้งไอ,อ้ขอลีละที่สองนะคะจะซ้ำไหมหนึ่งสองซ้าปิ้งไบไปไปนี้คือเราอยากได้อะ่ะเธอม h oh my god ขอลอขอลอคขอลอ ต่ำันน้ทุกคนคัลอหลเ่มต่ำ้สองสต้งมซาค่ะเป็นใบที่แบบเราอยากได้อ่ะทุกคนเราอยากได้ก็นี่นะคะตามนี้เลยก็ได้ยอมแจท่า,ทาเดียวกันกาสามใบแล้วก็มา แบบปินยองยกยอมยองแจอีกนะคแก็กินแคิดดีงามมากทุกคน It's a beautiful day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along.